เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ Roblox Brick Bronze Forever กันอีกแล้วนะครับก็ในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเดินหน้า quest กันต่อเลยนะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้เดียก้ากับเพาเกียร์นะครับทำการช่วยเหลือเราเอาไว้นะครับในการย้อนเวลากลับมาเพื่อหยุดระเบิดเมืองนี้นั่นเองนะครับทำให้ part เนี้ยเราจะยังมุ่งหน้าไปที่ในเรื่องต่อไปเพื่อตามหาตัวเจคและเคลียร์ยิมต่อไปนั่นเองนะครับโดยถนนหมายเลขถัดไปที่เราจะมุ่งหน้ากันไปนะครับคือถนนหมายเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะครับหากใครเคลียร์ยิมแล้วทุกคนจะได้คีย์การ์ดในการบินข้ามผ่านกระเช้าเมืองนั่นเองนะครับซึ่งเราจะใช้กระเช้าตัวนั้นนะครับมุ่งหน้าไปที่เมืองถัดไปเนาะแต่ก่อนจะไปนะครับอย่างแรกเลยต้องขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับหากใครกดก็ขอให้โปเกมอนตัวต่อไปเป็น shiny นั่นเองนะครับแล้วก็ขอฝากแฟนเพจและกลุ่ม Facebook ที่ไว้สำหรับการพูดคุยเรื่องแลกเปลี่ยนความรู้โปเกมอนกันได้นะครับโอเคถ้างั้นก็เราไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ part นี้ part ที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสองวะ สัก part นึงเลยครับไปดูกันไปวู้ก็อย่างแรกเลยครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าออกจากเมืองอันเทซิตี้กันก่อนนะครับตอนนี้ผมได้ move แปลกๆขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่า เอช เอ็ม ไฟ นะครับซึ่งผมจะใช้ให้กับกักโปเลยมันจะสามารถพาเราบินไปสถานที่ต่างๆได้นะครับสำหรับ เอช เอ็ม ไฟ ตัวนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมจะเลือกเรียนนะครับก็คืออ่า ที เอ็ม Overheat นะครับเป็นท่าที่จะทำ damage ไฟแรงมากๆนะครับแลกกับการที่ว่าจะลดพลังโจมตีเวทลงไปหนึ่งระดับแต่กลับกันนะครับกัปโปเนี่ยเขาใช้พลังตีกายภาพอยู่แล้วดังนั้นท่านี้ผมจะใช้เหมือนเหมือนแบบท่า ulti ของกักโปเขานะครับประมาณว่าแบบถ้าถ้าแบบมันจะเป็นต้อง damage แรงจริงๆเนี่ยก็จะเป็นใช้ท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้เท่ากับว่ากักโปเนี่ยเราทำการอัปเกรดร่างให้กับเขาแล้วนะครับจริงๆก็ควรจะทำตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ยอมเปลี่ยนร่างไอ้เปลี่ยนท่าให้กับกักโปสักทีนะครับหลังจากที่เราบินออกจากเมืองมาแล้วนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปที่แก๊งไม่ใช่แก๊งสิที่จุดบริการนะครับวับพาไปสถานที่ต่างๆโดยถนนที่เราจะไปในครั้งนี้นะครับคือถนนหมายเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะครับซึ่งถนนหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยจะมีโปเกมอนธาตุดินซะส่วนใหญ่เกิดนะครับถ้างั้นก็ขอต้อนรับเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดอย่างเป็นทางการนะครับถนนที่เต็มไปด้วยโปเกมอนธาตุดินนะครับนั่นก็เป็นหมายความว่าจะเป็นพื้นที่ระบายอารมณ์ของฮาแลนด์เขานั่นเองนะครับในถนนหมายเลขนี้จะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษพิโสมากสักเท่าไหร่นะครับผมจะข้ามการต่อสู้ไปด้วยการใช้ cutscene ที่เราคุ้นเคยกันอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
ในที่สุดก็เจอ ability แล้วครับ Intimidate แต่ระหว่างทางนะครับผมก็ดันไปเจอพี่เก๊กนั่นเองนะครับหรือคือโคโรล็อกนะครับเป็นโปเกมอนจระเข้ที่อยู่ในเขตทะเลทรายนะครับเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากๆตัวนึงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขามี ability ที่ดีมากๆทั้งสอง ability นะครับคือ Moxie แล้วก็ Intimidate นั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้นะครับผมตัดสินใจเก็บโคโรล็อกนะครับไว้ให้ในทีมของผมก่อนเพื่อเป็นอะไหล่สำรองในการใช้ในอนาคตนะครับสำหรับชื่อที่ใช้ในการตั้งนะครับผมจะตั้งชื่อว่าป๊อกบาครับพอคีแอคเหมือนกันครับผมก็หลังจากที่เราไม่มีธุระอะไรกับเมืองเอ้ยไม่ใช่กับถนนหมายเลขสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ที่เมืองนะครับเป็นเมืองที่ประจำของโปเกมอนยิมธาตุดินนั่นเองนะครับหรือก็คือเมืองอาเดียซิตี้นั่นเองนะครับซึ่งในเมืองนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะมีการออกแบบแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแน่นอนครับว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะไม่มีตึกให้เรามองเห็นเป็นพิกัดแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการซ่อนเอาไว้ในช่องเล็กๆนะครับและแน่นอนครับว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปสู้ยิมได้แบบง่ายๆนะครับถ้าหากว่าเราไปคุยกับยามที่อยู่ตรงหน้าประตูวังเนี่ยเราจะพบนะครับว่าเจ้าของยิมเนี้ยเป็นพระราชาหรือว่ากษัตริย์ของเมืองนี้นั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าตอนนี้กษัตริย์เหมือนว่าจะไปติดธุระอยู่ที่ข้างนอกนะครับเราจะเป็นต้องไปหากษัตริย์คนนั้นก่อนถึงจะสามารถเข้ามาสู้ยิมในครั้งนี้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะไปเดี๋ยวผมขอพาไปดูโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะ
วันนี้หัวยิ้มมาอยู่จะไปไหนก็ไปไปซิว
โอเคครับหลังจากที่เราเตรียมความพร้อมทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วนะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่โออาริเดียซิตี้นะครับก็คือเมืองอาริเดียเก่านั่นเองนะครับตรงเนี้ยมันจะมี quest อยู่นะครับถ้าหากว่าเราต้องการจะสู้ยิมเราจะต้องมาหากษัตริย์ที่ตรงนี้ให้เจอก่อนนะครับแต่ก่อนจะไปนะครับตรงถนนหมายเลขเนี้ยมันจะมีการเกิดของโปเกมอนตัวหนึ่งครับที่ผมคิดว่าเขาเนี่ยจะสามารถเข้ามาเติมเต็มทีมของเราได้นะครับเพราะหนึ่งเลยฮาแลนด์นะครับเป็นโปเกมอนที่เก่งนะครับแต่จะแพ้ทางสายฟ้าแต่รวมถึงกักโปด้วยนะครับต่อให้เรามีเจ้าเฟรสที่เป็นโปเกมอนสายฟ้าแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะโปเกมอนสายฟ้าได้กันเองได้รวมถึงลูคาริโอนะครับที่มีธาตุเหล็กมันอาจจะยังไม่สามารถสู้กับโปเกมอนสายฟ้าได้เต็มตัวนะครับและเราคำว่าพี่เก๊กเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้นะครับเพราะเป็นโปเกมอนธาตุดินมันสามารถรับ damage สายฟ้าได้แต่ตรงถนนหมายเลขนี้ครับมีโปเกมอนตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าซูโดโปเกมอนนะครับเป็นโปเกมอนที่มีพลังเกือบจะเทียบเท่าเท่ากับเทพรองในเกมนี้นะครับใช่ครับผมกำลังหมายถึงเจ้าจิเบิลนั่นเองนะครับแต่โอกาสเกิดของน้องเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในเว็บนะครับเขาบอกว่าหากเราเดินเจอโปเกมอนแปดสิบตัวเนี่ยจะมีน้องจิเบิลนะครับเกิดขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับดังนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำ quest นะครับผมขอตามจับเจ้าน้องจิเบิลให้เจอก่อนนะครับมันจะรอบที่สี่สิบแล้วตัวต่อไปรอบที่สี่สิบ โอกาสออก มีไหมมาตัวที่สี่สิบ ออกคิปโปต่อไปห้าสิบออก คิปโปตัวเหลือง ก็ถ้าถามว่ามันทรมานขนาดไหนก็ให้ฟังเสียงน้ำตาของผมเอานะครับแหมนั่งหาอยู่ตั้งชั่วโมงหนึ่งนะครับจนกระทั่งนะครับดวงชะตานะครับก็ดูท่าแล้วน่าจะเข้าข้างผมขึ้นมาบ้างนะครับเพราะในสุดแล้วผมก็ได้เจอกับน้องในที่สุดนั่นเองนะครับโอ้โห จบมาแล้ว yes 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 แต่ปัญหาก็คือว่าน้องแค่เพิ่งจะโผล่ออกมานะครับเรายังไม่ได้จับน้องนะครับดังนั้นเนี่ยใน turn แรกนะครับผมจึงใช้ Quick Ball นะครับเพื่อหวังว่าจะได้โอกาสคูณสี่ในการจับติดตั้งแต่ใน turn แรกนะครับและดูเหมือนว่าน้องเนี่ยก็แอบจะเล่นตัวนิดหนึ่งนะครับโดยใน turn ต่อมานะครับน้องกดท่าดำดินลงไปนะครับผมจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนบอลนะครับเพราะดูทรงแล้วน้องคุณจะไม่ชอบบอลสีน้ำเงินนะครับผมเลยใช้บอลแดงธรรมดานะครับเพื่อหวังว่าน้องเนี่ยน่าจะชอบบอลแดงดูนะแต่ผลลัพธ์มันก็เป็นที่แน่นอนนะครับดูเหมือนว่าน้องเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่มันสีแดงๆนะครับแต่สุดท้ายนะครับผมเองก็เสียบอลไปเยอะมากๆนะครับและก็ลงทุนใช้ Luck Ray Ball นะครับในการลองจับน้องดูและดูเหมือนว่าน้องเนี่ยน่าจะชอบสีดำแดงเหลืองนะครับและแน่นอนครับว่าเราก็จะได้เจ้าจิบเบิลเข้าสู่ทีมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยชื่อที่ผมจะตั้งให้กับน้องนะครับก็คือแฮร์รี่เคนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยน้องหายากนะครับแล้วก็นักเตะสไตล์แฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นนักเตะที่แบบเล่นเก่งมากแล้วก็หาตัวจับได้ยากพอๆกับน้องเลยนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ทีมของเราเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเกือบสมบูรณ์มากๆแล้วนั่นเองนะครับ ครับผมก็หลังจากที่เราได้จับเคนมาแล้วก็ฮิวโปเกมอนเรียบร้อยนะครับเราจะเดินเนื้อเรื่องหลักต่อเลยนะครับเนื้อเรื่องหลักเนี่ยให้เราเดินมาที่ซากปรักหักพังที่วางอยู่ตรงกลางแผนที่เลยนะครับเราจะเจอกับเทรนเนอร์ที่ดักสู้อยู่คนหนึ่งและแต่งตัวเหมือนกับนินจามากๆนะครับโดยโปเกมอนตัวแรกนะครับที่เขาจะเลือกส่งลงมานะครับก็คือเจ้านัสลีฟนั่นเองนะครับนัสลีฟนะครับเป็นโปเกมอนธาตุพืชมืดนะครับน่าจะใช่นะถ้าไม่พืชมืดก็พืชต่อสู้นะครับแต่น่าจะเป็นพืชมืดนะครับผมจึงเปลี่ยนนะครับให้เอากักโปเนี่ยลงมาเพราะว่ากักโปเป็นโปเกมอนธาตุไฟนะครับน่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับคราวนี้นะครับกักโปก็จึงทำการโชว์ศักยภาพนะครับด้วยการโชว์ท่า Flame Charge ไปก่อนหนึ่งทีนะครับและสามารถเก็บเจ้านัสลีฟได้ภายในหนึ่งฮิตนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับที่โปอ่าไม่ใช่เทรนเนอร์ฝั่งข้างนะครับจะเลือกส่งลงมานะครับคือรายผาดนะครับรายผาดเป็นโปเกมอนแมวธาตุมืดนั่นเองนะครับตัวนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรสำหรับเจ้ากักโปนะครับผมก็จึงเลือกที่จะไม่เปลี่ยนกักโปและให้กักโปได้สู้ต่อนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อเราเรียนท่าใหม่มาแล้วนะครับมันก็คงถึงเวลาที่เราต้องโชว์นะครับด้วยการใช้ท่า Fly นะครับด้วยการบินขึ้นไปบนท้องฟ้าใน turn แรกนะครับแล้วมันจะค้างอยู่ข้างบนนั้นจนกว่ามันจะสามารถลงมาโจมตีได้ใน turn ต่อไปนั่นเองนะครับและบอกตามตรงว่า damage เนี่ยก็แรงมากๆนะครับแล้วก็ติด cri อีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรโมโคตรอันตรายนะครับสำหรับกักโปและโปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับที่เขาจะเลือกส่งลงมานะครับก็คือเจ้าฟลิปพรีนะครับฟลิปพรีนะครับเป็นโปเกมอนธาตุพืชมืดนะครับน่าจะเป็นพัฒนาร่างแรกของนัสลีฟนะครับผมจึงกดท่า Overheat นะครับที่เป็นท่าใหม่ของเรานะครับแกะกล่องมาเลยในการสังเวยให้กับเจ้าซิปทรีนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสู้กับเทรนเนอร์ดักทางข้างหน้านะครับ จริงๆแล้วหน้าปราสาทเนี่ยจะมีเทรนเนอร์ดักสู้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ระวังกันด้วยแล้ว มันพัฒนาร่างแล้ว แฮร์รี่เคนพัฒนาร่าง อะปึงบึงอะดิ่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 งหลังจากที่ผมสามารถเคลียร์เทรนเนอร์ทั้งสองคนได้นะครับ ผมก็เกิดอีเวนต์สำคัญกับเจ้าจิบเบิลนะครับ ก็คือจิบเบิลนะครับได้ทำการพัฒนาร่างกลายเป็นกาไบนะครับ ซึ่งเป็นร่างที่สองของเจ้าจิบเบิลนั่นเองถ้ากับว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนนะครับก็พัฒนาเข้าสู่ร่างที่สองแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเดินเข้าปราสาทของโออาราเดียไปนะครับ เราก็จะเจอกับอีเวนต์เลยนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะพบกับชายที่สวมชุดนักรบสีน้ำเงินอยู่นะครับ พร้อมกับแก๊งอีคลิปจำนวน สี่ คนนะครับกำลังรุมล้อมผู้ชายคนนั้นอยู่ ซึ่งต่อมานะครับเราจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้นะครับเขาคือกษัตริย์ของเมืองนี้นั่นเองครับ หรือก็คือหัวหน้ายิมบินนะครับ ที่เขามาที่เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าแก๊งอีคลิปนะครับได้ทำการขโมยอัญมณีที่ตระกูลของผู้ชายคนนี้นะครับเขาครอบครองมันและดูแลมันมานานกว่าร้อยศตวรรษเลยนั่นเองนะครับ เอ้าว่าไงสุดหล่อ อะไรทำให้นายมาที่นี่เนี่ย ใช่ ฉันน่ะคือ ยิม leader ของเมืองอาเดียนนะ แต่ว่าอย่างที่นายเห็นนั่นแหละฉันกำลังยุ่งอยู่อะ ดูเหมือนว่านายเองก็จะมีเหรียญยิมอยู่บ้างแล้วสินะ ถ้างั้นก็ดีมาก เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอสู้กับไอ้พวกนักเลงพวกนี้ก่อนนะ เอาเป็นว่าถ้านายรีบมากแล้วก็ไปข้างหน้าเอาเลย ข้างหน้ามีอะไรให้สู้อยู่ นายเดินเดินไปเถอะ นายจะช่วยฉันใช่ไหมเออ ถ้านายช่วยก็ไปซะ ไปไปข้างหน้า ครับผมหลังจากที่เราได้เข้ามาพูดคุยกับเจ้าไรอันนะครับไรอันก็คือหัวหน้ายิมดินนั่นเองนะครับเขาจะขอให้เราเนี่ยช่วยต่อสู้กับแก๊งอีคลิปนั่นเองนะครับจะเข้าสู่การต่อสู้ของผมกับแก๊งอีคลิปเป็นครั้งที่ล้านแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสู้ง่ายเนาะก็หลังจากที่เราสามารถเคลียร์กับแก๊งสมุนของอีคลิปได้ครบทั้งสองคนนะครับแก๊งอีคลิปเนี่ยจะยอมถอยออกไปนะครับแล้วก็ยอมส่งมอบอัญมณีก้อนนั้นคืนให้กับเราแล้วก็เจ้าไรอันนั่นเองนะครับไรอันเนี่ยจะกล่าวชื่นชมเรานะครับว่าขอบคุณนะที่มาช่วย แล้วก็มองเห็นว่าเราเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับไรอันจึงจะมอบนะครับ เอช เอ็ม Rock Smash ให้กับเรานะครับรวมถึงมอบอัญมณีสีแดงชิ้นนั้นให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับและไรอันก็จะกลับไปพำนักที่กับที่ปราสาทอีกครั้งหรือก็คือที่ยิมนั่นเองนะครับ ครับผมหลังจากที่เราสามารถเคลียร์ทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วนะครับผมก็จะสามารถมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองนะครับและเข้าสู้กับยิม battle ยิมที่ ห้า หรือก็คือยิมดินจากเมืองอาริเดียนั่นเองนะครับซึ่งยิมนี้นะครับจะมี puzzle อย่างนี้นะครับก็คือจะให้เราเนี่ยนะครับทำการขุดดินนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นการขุดทั้งหมด สาม ชั้นนะครับชั้นแรกนะครับเราต้องต้องขุดให้เจอกับเทรนเนอร์ที่จะให้ พวกนะครับสำหรับการขุดดินที่ชั้นแรกนะครับซึ่งเขาจะยืนอยู่ด้านหน้าเลยนะครับซึ่งโปเกมอนตัวแรกนะครับที่เขาเลือกส่งลงมาคือแอสโทรดอนนะครับแอสโทรดอนเป็นโปเกมอนธาตุน้ำดินนะครับแต่ว่าก็จะยังคงแพ้ธาตุน้ำอยู่นะครับผมจึงใช้ฮาแลนด์นะครับเลือกด้วยการกดท่า Aqua Step นะครับทำ damage ใส่แอสโทรดอนให้มากที่สุดนั่นเองหลังจากที่เราสามารถเอาชนะเจ้านี้ได้แล้วนะครับเขาจะให้ พรวกขุดดินมานะครับ เราก็ต้องขุดดินชั้นแรกนะครับ ให้ไปเจอกับเทรนเนอร์คนต่อไป เขาถึงจะยอมสู้กับเรานะครับ หลังจากที่เราสามารถสู้กับเขาเนี่ย เขาจะยอมให้ pickaxe กับเรามานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่สู้กับเขาให้ชนะ หลังจากเราที่สามารถเอาชนะกับเทรนเนอร์คนที่สองได้แล้วนะครับ เขาจะให้ pickaxe มานะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราครับคือการขุดหินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะ ขุดไปจนกว่าจะเจอกับ หัวหน้ายิมนะครับที่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ หลังจากที่เราเจอไรอันนะครับไรอันก็จะพูดมามาว่า เออ นายน่ะเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งนะ ฉันมองปราบเดียวก็รู้แล้วว่านายน่ะจะต้องเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากแน่ๆและคงไม่ง่ายที่จะต้องต่อสู้ด้วย เอาล่ะยังไงก็อย่างที่ที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่า ถ้าหากว่านายน่ะเจอกับอะไรก็ตามแต่ที่มันดูสวยงามที่ภายนอกอ่ะจริงๆแล้วข้างในมันอาจจะไม่ได้สวยอย่างที่นายเห็นก็ได้เหมือนปราสาทแห่งนี้อะนะนายเห็นข้างนอกมันสวยงามแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาต้องขุดดินกันเพื่อมาเจอกับฉัน เอาละถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามา battle กันเถอะ โดยโปเกมอนนะครับที่ไรอันจะเลือกส่งลงมาสู้กับเราตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้าคล็อกสไตล์นะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำดินนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ก็จะยังจะแพ้ธาตุน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนผมจะไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวนี้มันแพ้ธาตุน้ำอยู่นะครับ ผมจึงนะครับเปลี่ยนตัวนะครับด้วยการส่งเจ้าเดอะบรอยลงมานะครับ เพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุน้ำเนาะมันอาจจะทำ damage ใส่เจ้าพวกนี้ได้ไม่มากนะครับ ผมจึงต้องเปลี่ยนเดอะบอยลงมา แล้วก็กะจะใช้ท่าเครมไมนะครับเพื่อเพิ่มพลังป้องกันเวทและพลังโจมตีเวทให้กับเรานะครับฝั่งข้ามกด Ice Beam มานะครับและทำให้เราติดสถานะแช่แข็งครับบอกตรงๆว่าเจ้าคล็อกไซตัวนี้นะครับมันเก่งแบบมันเก่งแปลกๆนะครับด้วยคำที่ว่าอาจจะเป็นเพราะผมดวงซวยด้วยครับมันใช้ท่าอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ผมติดสถานะได้หมดเลยนะครับผมเปลี่ยนตัวอื่นมาก็จะติดสถานะน้ำแข็งเหมือนกันนั่นเองนะครับใน turn นี้นะครับผมพอผมรู้เรื่อยๆว่าเจ้าเดอะบรอยเนี่ยมันไม่สามารถทนอยู่กับธาตุน้ำแข็งได้นะครับผมจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวหนีอีกครั้งหนึ่งครับโดยตัวที่มาผมเลือกส่งลงมาแก้เกมนะครับคือเจ้ากักโปนั่นเองครับเมื่อกี้ถ้าหากสังเกตทางผมกด Overheat ไปนะครับแต่ฝั่งข้ามหลบได้ครับแต่ว่าแลกกับการที่ว่าฝั่งข้ามเนี่ยติดสถานะเผาไหม้จากการใช้ move สัมผัสตัวนั่นเองนะครับ turn นี้นะครับผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าผมเนี่ยจะเอายังไงกับเจ้านี่ดีนะครับผมจึงจำเป็นต้องกดท่า Overheat ไปนะครับเพื่อหวังทำ damage ให้แรงที่สุดแต่ฝั่งข้างครับสาดโคลนมาใส่กักโปแล้วครับแต่ว่ากักโปเนี่ยโชคดีที่ว่าเขาถึกอยู่พอสมควรนะครับทำให้ไม่สามารถตายได้ใน turn นี้นั่นเองนะครับผมจะเห็นท่าไม่ดีนะครับจึงจำเป็นต้องรีบเปลี่ยนตัวหนีนะครับด้วยการส่งเฟรดลงมานะครับฝั่งตรงข้ามกด Ice Beam มาครับและแน่นอนว่าไอ้นี่นะครับดวงดีสุดๆกด Ice Beam มาทำให้เฟรดนะครับติดสถานะแช่แข็งอีกรอบนึงนะครับผมว่าตามตรงก็คือว่าซวยแล้วนะครับผมจึงไม่มีทางเลือกมากนะครับผมเชื่อว่าฝั่งข้ามเนี่ยน่าจะกดท่าดินใส่เรานะครับผมจึงเปลี่ยนให้ฮาแลนด์ลงมาเข้าสู่สนามแทนนั่นเองนะฮาแลนด์ที่ลงมาบนสนามนะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าคอกไซนะครับติดสถานะไฟไหม้จนตายไปนั่นเองนะครับทำให้ฮาแลนด์นะครับ level up เป็นเลเวลห้าสิบแปดและได้เรียนท่าใหม่นะครับก็คือท่า Close Combat นั่นเองนะครับ ผมจึงไม่รีรอนะครับด้วยการเอาท่า Low Sweep ออกนะครับ และแทนที่ด้วยท่า Close Combat ที่เป็นท่าต่อสู้ที่แรงมากๆ แต่ได้กับการที่ว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยจะลดพลังป้องกันตัวเองลงไปอย่างละ หนึ่ง ระดับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตอนนี้ถุงคิดว่ามันได้เวลาแล้วครับที่เราเนี่ยจะต้องสวนเกมพลิกเกมได้นะครับ หลังจากที่เราทุรนทุรายด้วยการสู้กับเจ้าควักไซตัวเดียวมานั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยสามารถส่งฮาแลนด์ลงมานะครับ เป้าหมายของผมนะครับคือการพยายามใช้ท่า Aqua Step เพื่อทำการ boost stat ตัวเองนะครับด้วยความเร็วให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะผมคิดว่าโปเกมอนยิมเนี้ยเป็นยิมดินใช่ไหมครับ และถนนที่อยู่ข้างๆเมืองเนี้ยมันมีตัวเจ้ากาไบเกิดนะครับแต่ว่าผมเดาว่านะครับหัวหน้ายิมเนี้ยน่าจะมีโปเกมอนที่เป็นเจ้ากาชอมอยู่นั่นเองนะครับผมจึงจะเป็นต้องเก็บ speed ของฮาแลนด์ให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้สำหรับการพลิกเกมนะครับแน่นอนครับว่าฮาแลนด์เนี่ยสามารถเก็บเจ้าสเตริกไปได้นะครับและต่อมานี้นะครับจะเป็นการโชว์เดี่ยวของฮาแลนด์นะครับโปเกมอนตัวต่อมานะครับที่เขาเลือกส่งมาครับคือเครโดนะครับโปเกมอนธาตุดินพลังจิตนะครับไม่รอช้าครับผมกด Aqua Step เพื่อทำการสังหารเจ้าเครโดให้ตายได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับบอกตรงๆว่าตอนนี้ฮาแลนด์โคตรแบกนะครับต่อมานะครับที่เขาจะส่งมานะครับน่าจะเป็นเจ้าเอ็กคลิดิวนะครับเป็นโปเกมอนธาตุอ่าดินเหล็กนะครับแน่นอนครับว่าพอมันเป็นธาตุเหล็กเนี่ยแน่นอนครับว่าผมเนี่ยจะเลือกใช้ฮาแลนด์ต่อนะครับจะไม่เปลี่ยนตัวไหนหนีออกไปนะครับด้วยการใช้ท่า Close Combat นั่นเองนะครับเป็นท่าต่อสู้ที่เราเรียนมาใหม่ ต่อยเจ้าเอ็กคาดิวนะครับตายไปได้ใน turn นี้นะครับจริงๆแล้วผมก็รู้สึกเสียดายกับการตัดสินใจตัวเองนะครับจริงๆผมน่าจะกดท่า Aqua Step มากกว่า เพราะมันน่าจะไม่ทำให้ฮาแลนด์ต้องลดกอตัวเองไปฟรีๆด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราตัดสินใจไปแล้วนะครับ และอย่างที่เราคิดเอาไว้นะครับว่าโปเกมอนตัวสุดท้ายที่ไรอันจะเลือกส่งลงมานะครับก็คือเจ้ากาชอมนั่นเองนะครับ
ข้าน่ะจะไม่ยอมให้พวกเจ้านะมาทำร้ายเพื่อนๆของข้าอีกต่อไปแล้ว
โอ้ถ้าแกคิดว่าแกสามารถหยุดพวกข้าได้แล้วก็ถ้างั้นก็ลองดูสิ
อนาคตของยิมดินนี้น่ะข้าผู้นี้จะเป็นคนหยุดมันเอาไว้เอง
ข้ายอมรับในใจของเจ้านะถ้างั้นข้าจะตอบสนองด้วยพลังที่แท้จริงของข้าเอง ไอสิ่งที่มันแย่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการใช้ Mega นั่นเองนะครับทำให้ฮาแลนด์นะครับจำเป็นต้องกดท่า Aqua Step นะครับเป็น turn แรก และก็ถูกเก็บไปด้วยท่า Dragon Claw ไปนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับฮาแลนด์เองก็สามารถทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วนั่นเองนะครับผมจึงต้องเลือกส่งกักโปลงมาต่อสู้แทนนะครับว่ากันตามตรงก็คือตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะวิกฤตมากๆนะครับผมจึงกดท่า Fly นะครับแต่สิ่งที่มันเปรียบเสมือนปาฏิหาริย์ของผมก็คือ กักโปเร็วกว่ากาชอมครับทำให้ผมรู้สึกว่าเริ่มมีความหวังที่จะสู้กับมันได้อีกครั้งนะครับกัปโปจึงกดใช้ Fly ไปนะครับทำ damage ใส่กาชอมขึ้นมาได้และแน่นอนครับว่าผมเองก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับว่าหากว่า speed เราเร็วกว่าแล้ว เราจำเป็นต้องยื้อให้ในหนึ่ง turn นะครับผมจึงกด Overheat ครับเพื่อทำ damage ให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับซึ่งก็สามารถทำ damage ให้เหลือเพียงแค่หนึ่งส่วนสี่ของเลือดทั้งหมดแล้วนะครับฝ่ายตรงข้ามครับกด Fire Fang มานั่นหมายความว่าอะไรไหมครับนั่นหมายความว่าฝั่งข้ามไม่มีท่าที่สามารถเอาชนะกักโปได้ใน one hit นะครับกักโปนะครับจึงกด Fly ขึ้นไปอีกครั้งครับบินขึ้นไปบนอากาศนะครับเพื่อทำการหลบการโจมตี แล้วบินโฉบลงมาทำ damage อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้นะครับกาชอมเหลือเลือดเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับหาก turn หน้าเราอย่างมารถทำได้แล้วก็เราจะสามารถพิชิตยิมบินนี้ได้เอ้ยยิมดินนี้ได้นะครับกะกักโปนะครับจึงบินขึ้นไปบนฟ้านะครับและรับพลังมาจากฮาแลนด์ที่อยู่บนสวงสวรรค์นะครับและทำการโฉบลงมานะครับเพื่อทำการปิดเกมธาตุดินเป็นที่เรียบร้อยครับก็แม่ สุดยอดนะครับเป็นการพลิกเกมในพลิกเกมในพลิกเกมอีกทีหนึ่งนะครับ respect ทีมผมมากๆเลยนะครับก็พิชิตได้เลยนะครับสำหรับยิมดินนะครับจากเจ้าไรอันนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับไรอันก็จะชื่นชมเรานะครับว่าหลังจากที่เขาได้เห็นเราสู้กับแก๊งอีคลิปไปแล้วนะครับเขาก็รู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากแน่ๆนะครับและเขาก็ภูมิใจมากๆที่ได้ต่อสู้กับเราในวันนี้นะครับเจ้าไรอันนะครับจะให้สิทธิ์ในการใช้ เอช เอ็ม Rock Smash นะครับ รวมถึงให้เหรียญเบสนะครับคาร์เตอร์เบสมานั่นเอง และจะให้ เอช เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ครับให้ ที เอ็ม Blast Dose มาด้วยนะครับสำหรับโปเกมอนธาตุดินนั่นเองนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับยิมดิน แม่ก็เหนื่อยสุดๆไปเลยนะครับเนี่ยยังไงก็นะครับทุกคนถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับเดี๋ยว episode หน้าเราจะไปทำอะไรกันไว้รอชมนะครับไว้เจอกันขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับใครปิดเทอมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย